รถไฟฟ้าสัญชาติเกาหลีค่ะ เอส ยู วี ที่น่าใช้มาก ๆ เลย ป้ายแดงล้านกว่า วันนี้มามือสอง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ให้เฉพาะคลิปนี้เท่านั้นสำหรับนะคะ HYUNDAI KONA นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า เป็นตัว เอส อี อี วี อี วี แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้นะคะ ชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ประมาณ สามร้อย โล แต่สิ่งที่รู้สึกว่ามันน่าใช้ก็คือเรื่องของแบรนด์เนาะแบรนด์ฮุนไดความคงทน ความไม่เปราะ ความไม่กรอบนึกออกไหมทุกคนมันได้มันได้แบรนด์ฮุนไดแล้วก็คันนี้ได้รถปี สองพันสิบเก้า นะคะทุกคนได้เป็น BlueDrive เป็นไฟฟ้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะคันนี้เลขไมล์นะคะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ แต่ว่าลายผลิตมันอยู่ที่ปี สองพันสิบเก้า เห็นไหมราคาหน้าป้าย เจ็ดศูนย์เจ็ด แต่ใครมาจากคลิปนี้ให้ หกเก้าเก้าสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะ นายด่าแล้วแหละ <laughs> ไม่รู้ป่านนี้นะคะให้ให้ดูข้างในก่อน ทุกคนรถมันใหม่มากๆนะ คือคือได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือเขาใช้ ยี่สิบเอ็ดอะแต่ว่ามันเป็นรถปีลายผลิต สองพันสิบเก้าสำหรับตัว เอส อี คันนี้นะคะ คันนี้มีระบบให้ครบเลยค่ะ เตือนออกนอกเลน เตือนกันชนนะคะ ระบบการลื่นไถลมีให้ครบแล้วค่ะ และที่สำคัญเนี่ยความประหยัดเนี่ยมันยืนหนึ่งอยู่แล้วเนาะ เพราะเป็นรถไฟฟ้าหลายหลังจากที่หลายคนรู้กันแล้ว ทุกคนมันได้จริงๆนะกิโลเมกิโลละ แปดสิบ สตางค์แล้วทุกคนดูข้างหลังดิ เบาะเอยบาร์โค้ดเอยคันนี้ไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถบุคคล เป็นรถบริษัท อี วี โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นการดูแลการรักษานะคะการดูแลแบตเตอรี่ทุกคนไม่ต้องห่วงเลย มันดีมากๆ มันไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่คนที่ใช้แล้วนะ เป็นรถของบริษัท แล้วก็ข้างหลังนี่มีสายชาร์จฉุกเฉินให้เรียบร้อยแล้ว น้องก็แอบมีความอเนกประสงค์นะเบาะหลังก็คือก็คือพับได้นะทุกคน เดี๋ยวโบเปิดให้ดู อ่ะคือข้างในพลาสติกยังไม่ได้เอาออกเลยนี่เรียบแป้ด้วยเห็นไหมพับได้หกสิบสี่สิบแล้วก็พับเรียบก็คือเรียบนั่นแหละนะคะทุกคน คือมันดีมากๆนะ เอาจริงรถไฟฟ้าสัญชาติแบบใครที่อยากได้รถไฟฟ้าเป็นรถคันที่สองของบ้าน แล้วก็อยากได้ที่มันเป็นรถไฟฟ้าอย่างเดียว แต่ต้องการความคงทน ต้องการแบรนด์ ต้องการความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ความมั่นใจในแบรนด์ ต้องการรถที่มันไม่ใช่รถแบบกองแก๊งอะไรอย่างเงี้ยนะตามที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งฮุนไดเรารู้อยู่แล้วว่าเขาผลิตแต่ในส่วนของตัวรถดีเซล ซึ่งมันให้ความแข็งแรงคงทนอยู่แล้วเนาะ เป็นสัญชาติเกาหลี คันนี้ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จาก เจ็ดศูนย์เจ็ด ให้ดูในใบนี้เลยนะจ๊ะ ใบนี้ เจ็ดศูนย์เจ็ด นะจ๊ะ ฉันให้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เฉพาะลูกค้าที่มาจากคลิปนี้เท่านั้นค่ะ และที่สำคัญเราจะบอกว่าออกรถได้เลยศูนย์บาท ออกรถศูนย์บาทนะทุกคน แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆตลอดสัญญา ใครสนใจคันนี้อยากได้ได้รายละเอียดเพิ่มเติม อยากรู้เกี่ยวกับเงื่อนไข อยากรู้เกี่ยวกับความสามารถพิเศษของรถ ช่วงล่างเอ่ยอะไรเอ่ยทักมาหาฝ่ายขายเราได้เลยโบการันตีเลยนะว่าในบรรดารถมือสองไม่มีที่ไหนเซียนเท่าฝ่ายขายของราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์อีกแล้ว เพราะเราอยู่กับรถไฟฟ้าเป็น สิบ สิบคัน ที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวเลยค่ะ เราจะให้ข้อแตกต่างนะคะเราจะให้ข้อเปรียบเทียบลูกค้าได้ชัดเจนมาก เพราะเราสัมผัสมันทุกๆวัน ใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาที่ฝ่ายขายด้านล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะ ออกได้ทั่วประเทศนะ อยู่จังหวัดไหนก็ออกได้สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ